สวัสดีครับคุณผู้ชม Money for Fun และกระผมมิสเตอร์ Money มารายงานตัวตามสัญญาครับ ก็แหมผมรู้นะว่าแฟนๆคงคิดถึงวิธีการลงทุนดีๆที่ช่วยให้คุณเป็นเศรษฐีได้โดยใช้กองทุนรวมใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ผมเลยพาคุณผู้ชมมาคุยกับ Working Woman สาวสวยนักบริหารรุ่นใหม่ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของคนโลกยุคดิจิตอลได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ เพราะไลฟ์สไตล์ของเธอเนี่ยทันสมัยสุดๆ เรียกได้ว่าใช้ชีวิตอยู่กับเทคโนโลยีตลอดทั้งวันเลยก็ว่าได้ ตั้งแต่เช็คข่าวสาร ทำงาน หรือแม้แต่เรื่องของการลงทุน นั่นไงครับคุณนวรัตน์สมัยพาณิชย์หรือคุณแอน ผู้จัดการฝ่ายทีมค้าข้าวต่างประเทศ บริษัท ซี พี Intertrade จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าข้าวตราฉัตร ไปคุยกับเธอเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณแอน
สวัสดีค่ะมิสเตอร์มันนี่
Working Woman อย่างคุณแอนเนี่ยดูท่าทางจะสนุกกับการทำงานมากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะก็ในแต่ละวันนะคะแอนก็จะใช้เวลามากกว่า สิบ ชั่วโมงในการติดต่อกับลูกค้าที่อยู่ทั่วโลกเลยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีการติดตามข่าวสารข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจและการลงทุนโดยเฉพาะธุรกิจข้าวแต่ก็สนุกกับงานมากๆเลยนะคะ
ทำแต่งานแบบนี้มีเวลาให้ตัวเองบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
แน่นอนค่ะหลังจากทำงานในทุกๆวันก็จะมีการออกกำลังกายไปพบปะเพื่อนฝูงบ้างแล้วก็ทำบุญทำกิจกรรมต่างๆเป็นปกติค่ะ
ดูท่าทางใช้เงินเก่งเหมือนกันนะครับคุณแอน
ก็พอสมควรค่ะแต่ก็ใช้เงินเยอะแต่ก็หาเงินเยอะแล้วก็เก็บออมและลงทุนเหมือนกันนะคะ
ว้าวแล้วลงทุนอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ทุกวันนี้ก็จะลงทุนผ่านทางกองทุนรวมอย่างเดียวค่ะก็จะเป็นการลงทุนในหุ้นดัชนีหุ้นน้ำมันทองคำแล้วก็ แอล ที เอฟ ค่ะ
ชักอยากรู้หลักการเลือกกองทุนของคุณแอนแล้วสิครับเนี่ย
<laughs> ก็จริงๆแล้วใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยล่ะค่ะว่าอย่างเช่นเราอาจจะได้ยินข่าวสารมาว่าช่วงนี้หุ้นตัวไหนหรือการลงทุนในตัวใดที่น่าจะซื้อหรือตัวไหนที่ได้เวลาจะขายแล้วใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยล่ะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมิสเตอร์มันนี่ว่าคุณแอนลองไปคุยกับกูรูดีไหมครับว่า Working Woman อย่างคุณแอนเนี่ยควรใช้หลักการลงทุนยังไง
ดีเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปคุยกับกูรูของเราคุณสุรศรีจงชัยโยผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับคุณแอน
สวัสดีค่ะ
คุณสุรศรีครับ คุณแอนเป็น working woman ที่วันวันหนึ่งเนี่ยนะครับ หมดเวลาไปกับการทำงานเป็น สิบ ชั่วโมงเลยครับ แต่ก็ใช้กองทุนรวมบริหารเงินตลอด แต่ก็ยังไม่มีหลักการลงทุนของตัวเอง คงต้องขอคำแนะนำแล้วล่ะครับ
สำหรับพนักงานออฟฟิศอย่างเราๆนะครับ ซึ่งเช้ามาก็ต้องตื่นมาทำงาน บ่ายประชุมประชุมประชุมนะครับ การที่เราจะปลีกเวลามาดูพอร์ตลงทุนส่วนตัวของเราเองนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบาก เพราะฉะนั้นการที่เรามีผู้จัดการกองทุนหรือกองทุนรวมที่มาดูแลพอร์ตการลงทุนให้เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยทุ่นเวลาได้สำหรับหลักการลงทุนนั้นคงต้องเริ่มจากเป้าหมายหลักของการลงทุนนะครับ ได้แก่วัตถุประสงค์ที่เราจะลงทุนนะครับ
ค่ะสำหรับเป้าหมายในการลงทุนของแอนนะคะก็คือการวางแผนจัดการเรื่องภาษีค่ะเป็นหลักเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังอยากที่จะได้ผลตอบแทนเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้มีเงินไปเป็นการให้รางวัลกับตัวเองค่ะได้ไปท่องเที่ยวได้ไปสังสรรค์ไปเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำบุญด้วยอืมก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากได้ผลตอบแทนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีพอจะเป็นไปได้ไหมคะ
สำหรับสำหรับเป้าหมายของคุณแอนที่ได้รับฟังมานะครับ ต้องการผลตอบแทนที่ค่อนข้างจะอยู่ในระดับสูง เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ที่จะลงทุนเนี่ยน่าจะต้องมีความผันผวนในระดับหนึ่ง อย่างไรก็แล้วแต่ด้วยอายุของคุณแอนที่ยังมีอายุการทำงานอีกยาวนานนะครับตราสารทุนก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะตอบสนองความต้องการของคุณแอนได้นะครับ นอกจากนี้กองทุนประเภทหักลดหย่อนภาษีอาจจะเป็นส่วนช่วยเพิ่ม สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีให้กับคุณแอนได้อีกด้วยครับ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ลงทุนผ่านทางกองทุนรวมอย่างเดียวค่ะก็จะกระจายในส่วนของทั้งหุ้นดัชนีกองทุนทองคำแล้วก็ตัว หุ้นน้ำมันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหลักๆเลยอันจะลงทุนในตัวของ แอล ที เอฟ ค่ะก็เพื่อเรื่องของการบริหารภาษีทั้งนั้นเลยก็แต่ใช้เป็นบลจเดียวเท่านั้นนะคะเพราะว่าสะดวกมากๆค่ะ
เอ๊ะแล้วปัจจุบันคุณแอนเลือกกองทุนจากอะไรครับ
ก็เหมือนเดิมค่ะก็จริงๆแล้วก็ใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยก็ฟังฟังเขามาว่ากองทุนนี้ดีบลจนี้บริหารมีผลตอบแทนที่ดี ความรู้สึกล้วนๆเลยอะค่ะ
จริงๆแล้วหลักการในการเลือกกองทุนรวมนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับตราสารที่อ้างอิงที่เราจะลงทุนนะครับ อย่างโจทย์ในตอนต้นที่คุณแอนได้กล่าวถึงก็คือต้องการผลตอบแทนที่สูงนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ผลตอบแทนที่สูงย่อมมากับความผันผวนที่สูงด้วย ตราสารทุนก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับการจะเลือก บลจ.ไหนหรือกองทุนไหนเนี่ยคงขึ้นอยู่กับผลการดำเนินงานประสบการณ์ของผู้บริหารตลอดจนความน่าเชื่อถือของกองทุนนั้นด้วยครับ
จริงๆ แล้วนะคะแอนเองก็เป็นอีกคนนึงค่ะที่อยากจะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนที่ค่อนข้างสูงแต่ทำใจไม่ได้จริงๆค่ะที่จะขาดทุนไม่แน่ใจว่ามีคำแนะนำอย่างไรไหมคะ
จริงๆ ก็เป็นเรื่องของคนปกตินะครับ แนะนำให้คุณแอนทำใบประเมินความเสี่ยงนะครับ แล้วก็มีการกระจายการลงทุนที่เหมาะสมครับ
แล้วการกระจายการลงทุนก็คือที่เขาเรียกกันว่า asset allocation หรือเปล่าคะเพราะว่าถ้ามองจากตัวแอนเองแล้วเนี่ยแอนก็มีการลงทุนในหลายๆกองทุนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นดัชนีทองคำหุ้นหรือว่า แอล ที เอฟ อย่างนี้ถือว่าเป็นการกระจายหรือยังคะ
ถูกต้องแล้วครับ การลงทุนในหลากหลายกองทุนในหลาย ๆ ตราสารนั้นเนี่ย แต่ละตราสารจะมีความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันออกไป ไม่ขึ้นและลงไปในทางเดียวกัน ก็จะช่วยลดความผันผวน ในระยะยาวให้กับคุณแอนได้ครับสำหรับ asset allocation เนี่ยนะครับ ก็เป็นเครื่องมือหรือวิธีการที่เราจะตอบสนองการลงทุนของเราในระยะยาว เราเรียกว่าเป็น tactical เอ่อ strategic asset allocation นะครับ ซึ่งในระยะยาวนั้นเนี่ย ความต้องการของคนเรามักไม่ค่อยเปลี่ยนไป สิ่งที่จะเปลี่ยนไปก็คืออายุนะครับ หรือแม้กระทั่งความมีเวลา ความไม่มีเวลา การศึกษาหาหาความรู้ <coughs> ถ้าคุณแอนมี สิ่งเหล่านี้แล้วครบถ้วนแล้วเนี่ย และรับความเสี่ยงได้สูงนะครับ ก็แนะนำให้ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงได้ อย่างไรก็แล้วแต่ในระยะเวลาอันสั้น ตราสารทั้งหลายมีความผันผวนนะครับ ก็จะอาจจะจัดเป็น tactical asset allocation นะครับทำให้ ได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้นในระยะสั้นได้ครับ
มิน่าล่ะครับ ผมเคยได้ยินนายกสมาคมวางแผนการเงินไทยบอกว่า ความสำเร็จของการลงทุนมาจากการทำ Asset Allocation ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชียวนะครับ ช่วงหน้ามาฟังกันต่อครับ ว่าถ้าเราจัดสรรเงินลงทุนแล้ว จะทำตามแผนไปได้ตลอดหรือเปล่าใน Money for Fun ครับ รายการ Money for Fun กับกระผม มิสเตอร์ Money พาคุณผู้ชมมาฟัง Working Woman ตั้งคำถามเกี่ยวกับการใช้กองทุนรวมต่อแล้วครับ
แล้วการทำ asset allocation ที่ว่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งรายได้อันเปลี่ยนไป เป้าหมายอันเปลี่ยนไป สัดส่วนในการลงทุนจะต้องเปลี่ยนไปหรือเปล่าคะ หรือว่าทำครั้งเดียวแล้วก็ใช้ได้ตลอดเลย
แน่นอนครับ เมื่อเป้าหมายเปลี่ยนเนี่ยวิธีการปฏิบัติก็จะต้องเปลี่ยนไปนะครับ asset allocation ที่คุณแอนจัดสรรอยู่ก็จะต้องเปลี่ยนไป ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคุณแอนอายุเพิ่มมากขึ้นอยู่ในวัยที่ใกล้เกษียณขึ้น จากเดิมที่ในวันปัจจุบันคุณแอนบอกว่ารับความผันผวนได้สูงนั้น ในเมื่อเราจะใกล้เกษียณเนี่ยความผันผวนที่รับได้ก็จะลดต่ำลงนะครับ ก็แนะนำให้สวิตช์จากพวกตราสารทุนไปเป็นตราสารหนี้เป็นต้นครับ
แล้วการลงทุนในกองทุนรวมเพียงอย่างเดียวอย่างที่แอนทำอยู่นะปัจจุบันนี้ค่ะถือว่าดีอยู่แล้วหรือว่ายังสามารถที่จะไปเพิ่มการลงทุนด้วยหุ้นด้วยตัวเองได้บ้างคะเพราะเห็นใครๆก็ทำกัน
จริงๆการใช้กองทุนรวมเนี่ยมีข้อดีก็คือว่า มีการกระจายความเสี่ยงนะครับแล้วก็ไม่จำกัดขนาดของเม็ดเงินที่จะลงทุนไม่ว่าเงินมากเงินน้อยก็ลงทุนได้นอกจากนี้ยังมีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นมืออาชีพมาลงมาช่วยลงทุนให้กับเราและจะมีผลประโยชน์พลอยได้ไม่ว่าจะเป็นการลดหย่อนภาษีนะครับเพราะฉะนั้นกองทุนรวมเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาหรือมีเวลาแต่ว่าอาจจะยังมีความรู้ไม่มากนักก็จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของนักลงทุนที่จะเริ่มเข้ามาลงทุนในกองทุนรวมก่อนที่จะไปลงทุนเองเป็นต้นครับ
แล้วจะรู้ได้ยังไงคะว่าเงินออมที่ระดับไหนถึงจะเรียกว่าเหมาะสมแล้วก็ดีแล้วอะค่ะ
จริงๆเงินออมของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะไว้ใช้ในยามหลังเกษียณนะครับซึ่งภายหลังเกษียณก็ต้องมีค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่ากินค่าใช้ค่าใช้จ่ายที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้คือค่ารักษาการรักษาพยาบาลนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะต้องมีเงินออมที่เหมาะสมให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลเป็นต้นนอกจากนี้หากคุณแอนมีความต้องการที่จะเดินทางไปรอบโลกต่างประเทศท่องเที่ยวนะครับหรือแม้กระทั่งการศึกษาให้กับบุตรในระยะยาวนะครับก็ต้องมีเงินออมอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนเพิ่มที่จะตอบสนองความต้องการส่วนเพิ่มเหล่านี้ได้ครับ
ค่ะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะแอนก็ได้รับทราบข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะว่าการลงทุนผ่านกองทุนรวมอย่างเดียวนั้นไม่พอจริงๆค่ะจำเป็นที่จะต้องทำ asset allocation และแบ่งสัดส่วนในการลงทุนเพื่อให้เหมาะสมกับเป้าหมายในแต่ละช่วงชีวิตด้วยแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะที่ทำให้แอนได้รู้ว่าลงทุนอย่างไรให้มีประสิทธิภาพค่ะขอบคุณค่ะ
เคล็ดลับของการลงทุนนะครับก็คือการกระจายความเสี่ยงนะครับเติบโตไปกับเศรษฐกิจเราคงไม่เอาเงินของเราทั้งหมดไปลงทุนแต่เพียงตราสารใดตราสารหนึ่งหรือกองกองทุนใดกองทุนหนึ่งนั่นคือเรื่องของการกระจายความเสี่ยงข้อที่หนึ่งนะครับและข้อที่สองก็คือว่าต้องรู้จักตัวเองก็คือต้องมีการประเมินความเสี่ยงของตัวเองว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนทุกแผนทุกเป้าหมายชีวิตคิดได้ด้วยกองทุนรวมครับ
ขอบคุณกูรูใจดีของเรา คุณสุรศรีจงชัยโย ผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Working Woman ของผมเป็นไงบ้างครับวันนี้
ค่ะต้องขอขอบคุณมิสเตอร์มันนี่มากๆเลยนะคะเพราะทำให้แอนเข้าใจการลงทุนและการทำ asset allocation มากเลยค่ะ
ดีเลยครับ เชื่อว่าคุณแอนนำไปปรับใช้กับวิธีการที่ทำอยู่ ก็จะทำให้ต่อยอดการลงทุนได้อีกเยอะเลยล่ะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าฟังมาจบปุ๊บเดี๋ยวจะกลับไปจัดสรรการลงทุนของตัวเองให้ตรงกับเป้าหมายของแอนทันทีเลยค่ะต้องขอขอบคุณมิสเตอร์มันนี่มากๆเลยนะคะที่ให้ความช่วยเหลือในวันนี้
ยินดีอย่างยิ่งครับคุณแอน
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมเองก็อย่ามองข้าม Asset Allocation หรือการจัดสรรเงินลงทุนนะครับ ทำได้ไม่ยากแค่ตั้งเป้าหมาย รู้ตัวเองและเลือกลงทุนให้เหมาะสม แต่ก็อย่าลืมทบทวนความต้องการของตัวเองด้วยล่ะครับ เพราะถ้าเป้าหมายเปลี่ยนก็ต้องทำ Asset Allocation ใหม่ แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าจะจัดสรรด้วยวิธีไหน คุณสุรศรีก็แนะนำให้ใช้กองทุนรวมเป็นเครื่องมือนะครับเพราะช่วยกระจายความเสี่ยง มีสินค้าที่หลากหลาย ทั้งหุ้น ทองคำ น้ำมัน อสังหาริมทรัพย์ ตราสารหนี้ ที่สำคัญไม่ว่าจะมีเงินน้อยหรือเงินมากก็ลงทุนได้ และยังมีมืออาชีพบริหารให้อีกด้วย เอาใจช่วยคนไทยทุกคนให้ใช้กองทุนรวมกันนะครับ จะได้เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเลย